โอมชานจิ วันนี้วันที่ 30 เดือนกันยายนปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะขจัดความทุกข์ของทุกๆคนแล้วให้ความสุขกับพวกเขา เพราะฉะนั้นเมื่อลูกเป็นลูกของผู้ขจัดความทุกข์ ลูกจะต้องไม่ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร คำถามอะไรคือสัญลักษณ์หลักๆของลูกๆ ผู้ที่จะรับสถานะที่สูงส่ง คำตอบข้อที่ 1 พวกเขาจะทำตามสีหมัดได้ตลอดเวลา ข้อที่ 2 พวกเขาจะไม่เคยดื้อดึงเกี่ยวกับสิ่งใดๆ ข้อที่ 3 พวกเขาศึกษาด้วยตัวเขาเอง และก็ไปข้างหน้าที่จะให้ติลักอำนาจปกครองกับตัวเขาเอง ข้อที่ 4 พวกเขาจะไม่เคยทำให้เกิดการสูญเสียกับตัวเขาเอง ข้อที่ 5 พวกเขานั้นจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยความเมตตาและให้ประโยชน์กับทุกๆคน พวกเขานั้นสนใจมากๆในการทำงานรับใช้ ข้อที่ 6 พวกเขาจะไม่แสดงการกระทำที่ตกต่ำใดๆ พวกเขาจะไม่ต่อสู้หรือทะเลาะเบาะแว้ง สาระของคุณธรรมจุดแรกให้คงอยู่อย่างเรียบง่ายและธรรมดามากๆในยุคบรรจบพบกันนี้ เพราะนี่เป็นเวลาของการอยู่ในการลี้ภัย อย่าได้มีการคาดหวังใดๆที่นี่ อย่าได้ถือกฎหมายไว้ในมือของลูกเอง อย่าได้ต่อสู้หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน จุดที่ 2 เพื่อที่จะก่อตั้งอาณาจักรใหม่ก่อนการทำลายล้างจะเกิดขึ้น จงให้สารของพ่อกับทุกๆคน พ่อพูดว่าจดจำพ่อแล้วบาปของลูกนั้นก็จะได้รับการปลดเปลื้อง แล้วลูกก็จะกลับมาบริสุทธิ์ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของความพึงพอใจ แล้วจงมาเป็นตัวของความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำ คุณธรรมพิเศษที่จะจำเป็นสำหรับทำงานรับใช้ก็คือความพึงพอใจ เรียกว่างานรับใช้ แต่ว่าถ้าลูกนั้นหรือคนอื่นๆนั้นได้รับการรบกวนจากมัน มันก็ดีที่จะไม่ทำงานรับใช้เช่นนั้น เมื่อลูกนั้นไม่ได้มีความพึงพอใจอยู่กับตัวลูกเองหรือกับผู้ที่ติดต่อ งานรับใช้นั้นจะไม่ได้ให้ผลของการบรรลุผลกับตัวลูกเองหรือกับคนอื่นๆได้ ดังนั้นก่อนอื่นทั้งหมดให้อยู่ในความสันโดษแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวลูกเองด้วยพรของการอยู่อย่างเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ แล้วต่อมาจงเข้าไปสู่สนามของงานรับใช้ เพียงเท่านี้ลูกก็จะมาเป็นตัวของความสำเร็จได้ คติพจน์อย่าได้เสียเวลาของลูกในการทุบหินของอุปสรรค แต่จง กระโดดให้สูงอยู่เหนือมัน อัจฉะโอมชานติ